มีไหมศิลปินที่มีแฟนคลับตาม support ขนาดนี้ นี่มีคำถามเป็นคำถามคำถามหนึ่งค่ะที่เกิดขึ้นกับหนูเองค่ะวันนี้ขับรถกลับบ้านนะคะ ระยะทางแบบ ขับรถกลับบ้านนะ ก็เลยแบบคิดมาได้ว่าจริงๆแล้วในประเทศไทยมีไหมคะที่ ศิลปินที่มีแฟนคลับตาม support อุ๋งอิ๋งขนาดนี้อะ ทุกวันนี้ค่ะดิฉันทำคอนเทนต์ของศิลปินค่อนข้างมากมายหลากหลายนะคะขออนุญาตไม่พูดถึงท่านไหนอะไรเงี้ยยกตัวอย่างเช่นศิลปินเกาหลีอย่างเงี้ย การที่ ใครก็ตามทำคลิปออกมาเงี้ย คลิปบางคลิปของยอดวิวของไอดอลเกาหลีอะก็ไม่ไปนะ แต่อุ๋งอิ๋งไป วงการ T-Pop ไทยค่ะ คลิปบางคลิปไปค่ะแต่ว่าบางคนที่เป็น สำนักข่าวเอาไปเล่าต่อ บางอันก็ไม่ไป แต่อุ๋งอิ๋งรัตนภรณ์เพชรบ้านแพงเนี่ย ไป ไม่ว่าจะเป็นคลิปนั้นจะมีช่องดังขนาดไหนเป็นช่องรุ่นใหม่หรือเปล่ามีผู้ติดตามแค่หลักพันก็ตามแต่ว่ายอดวิวไปหมดทุกคลิปบางอันหลักหมื่นบางทีหลักแสน ดิฉันเลย อยากจะบอกกับทุกๆคนค่ะว่า ขออนุญาตพูดว่า นี่น่าจะเป็นศิลปินที่ประสบการณ์ส่วนตัวของดิฉันเจอมาแล้ว น่าจะดีที่สุดในบรรดาศิลปินทุกท่านเลยก็ตามที่เราได้มีโอกาสได้เห็นค่ะช่องอื่นๆที่ทำวันนี้ดิฉันน่ะได้ลองเข้าไปดูช่องอื่นบ้างนะนอกจากเหนือจากช่องพี่มิมนอกช่องสาวน้อยดิฉันก็ไม่ค่อยได้ไปดูช่องไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าวันนี้ได้มีโอกาสว่างแล้วก็เข้าไปดูในช่องอื่นๆมาอะไรเงี้ยค่ะ ทุกช่องมียอดวิวขึ้นกันหมดเลยอะ สิ่งนี้มันเลยตอบอะไรบางอย่างกับเราได้ว่า เออว่ะศิลปินที่มีแฟนคลับอย่างอุ๋งอิ๋งอะตามไป support ในทุกๆคลิปจริงๆพร้อมกับสิ่งที่ทุกคนบอกว่าถ้าคุณรักน้องเราก็รักคุณขอแค่ทุกคนอะเจตนาที่ดีในการทำคอนเทนต์เหล่านั้น ไม่ว่าจะแบบทุกคนจะพูดออกมาด้วยอะไรแฟนคลับของอุ๋งอิ๋งรัตนภรณ์เนี่ยพร้อมที่จะเปิดใจแล้วก็ยอมรับแล้วก็รับฟังความคิดเห็นของคุณเสมอ ในทุกๆมุมมอง แล้วก็ทุกคนพร้อมที่จะเป็นสนามทองแดงผนังทองแดงกำแพงเหล็กในการที่จะป้องกันลูกสาวของของคุณอยู่แล้วตลอดเวลา <coughs> คลิปล่าสุดค่ะดิฉันนำคลิปชื่อว่าทุกวันนี้เราเสพติดอุ๋งอิ๋งเกินไปไหม ทุกคนยอมรับว่าเขาเสพติดอุ๋งอิ๋งมากเราเองก็เสพติดอุ๋งอิ๋ง <coughs> พอลูกสาวเราถามว่า แม่พวกเขาเสพติดเราไหมอะไรเงี้ยอืม ก็ได้ตอบไปแล้วนะคะว่าพวกเราเสพติดน้องอุ๋งอิ๋งจริงๆและสิ่งที่ ช่องของหนูทำอ่ะ หนูไม่ได้เชิงอัปเดตข่าวรวดเร็วอะไรขนาดนั้นแต่ว่าทำไมทุกวันหนูยังสามารถที่จะเล่าหรือว่าพูดความรู้สึกกับอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์ได้ ก็เพราะว่า <coughs> เรารู้สึกอยาก support เขาจริงๆ เช่นกันกับสังคมแฟนดอมของอุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์ค่ะ อยากจะบอกกับทุกๆคนเลยว่าลองเข้ามาแล้วลองมาเรียนรู้กันจริงๆแหละว่า ทุกคนไม่เคยเห็นคลิปอุ๋งอิ๋งอันไหนไม่มียอดวิวเว้ย เรายอดวิวขั้นต่ำก็คือหลักพันขึ้นหมด ครีเอเตอร์หน้าใหม่ก็หลักพันขึ้นหมด ครีเอเตอร์หน้าเก่าก็หลักหมื่น แล้วก็ช่องหลักก็หลักแสนน่ะ มันเลยทำแล้วก็มันเลยเป็นคำตอบให้กับเราได้เลยว่า สิ่งเนี้ยมันคือความมั่นคงของของแฟนคลับค่ะที่มีต่อศิลปินมากๆ แล้วก็ตกหลุมรักศิลปินมากๆ อยากจะบอกกับทุกๆคนเลยค่ะว่า วัฒนธรรมตอนนี้ของเรามันมันไปไกลมาก แล้วมันก็เติบโตอย่างยิ่งใหญ่มากๆเลยทีเดียว มีโอกาสได้เจอค่ะแฟนดอมเยอะมากค่ะ แล้วก็ได้เห็นค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นแบบข่าวใหม่มาแรงหรืออะไรอย่างเงี้ย ถึงจะมียอด แต่ว่าถ้าเป็นคลิปเดี่ยวๆที่แบบไม่ไม่ได้มีความน่าสนใจหรือว่าเป็นคลิปที่แบบมาเล่าเฉยๆอะไรเงี้ย <coughs> คลิปนั้นก็หลายๆคนก็ไม่มียอดเหมือนกันอะไรเงี้ย ก็เลยแบบแปลกใจมากเลยว่าทำไมอุ๋งอิ๋งถึงถึงมีแฟนคลับเยอะขนาดนี้ที่ตาม support จนวันที่เราได้ไปตะวันนาค่ะ เราได้คำตอบทุกๆอย่างแล้วว่า วันนั้นน่ะมันมันตอบอะไรเราได้เยอะมากว่า ทุกคนที่วิ่งเข้ามาหาเราณวันนั้นน่ะ เป็นคำตอบที่ดีมากว่า เออ เธอ อุ๋งอิ๋งเนี่ยเขามีคนที่เป็น real user เขาจริงๆ เพราะหักไม่หักเขาเยอะมาก คนที่พร้อมที่จะรอให้มาลัยเขาเยอะมาก เหตุผลหนึ่งเลยที่เราไม่สามไม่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 รู้ว่าทำไมวงการอื่นๆอ่ะเขามีศิลปมีคนตาม support หรือเปล่า เพราะเราไม่เคยเห็นหน้าตาของคนเหล่านั้นเว้ย แต่ว่าถ้าอย่างแฟนคลับอุ๋งอิ๋งอ่ะเราเคยเจอแล้ว แล้วเราก็เคยเห็น ทำให้เรารู้ว่าใครบ้างที่ดูคลิปเรา สิ่งหนึ่งเลยคือ สิ่งเนี้ยมันเลยตอบได้ว่าอุ๋งอิ๋งอะเป็นอีกหนึ่งคนนะที่ทำวัฒนธรรมของอุ๋งอิ๋งในวงการออนไลน์ หรือว่าในวงการแฟนดอมได้ได้น่าประทับใจค่ะ แล้วก็ได้มหัศจรรย์มากๆที่แฟนคลับทุกคนมีพลังในการที่จะตามเข้าไป <coughs> คลิปเนี้ยสิ่งสำคัญที่สุดเลยคือแค่อยากจะบอกทุกคนว่าการที่เราจะกดเข้าไปในคลิปไหนสักคลิปหนึ่งในหน้า YouTube อะถ้าเราเห็นรูปศิลปินเราแล้วเรากดเข้าไปได้อะนั่นคือคุณรักเขามากพอ และสิ่งนี้มันตอบแล้วว่าวงการหมอลำที่ชื่ออุ๋งอิ๋งรัตนาภรณ์อะเกิดขึ้นแล้วจริงๆในประเทศไทย เพราะอะไรรู้ปะ เพราะบางทีอะถ้าคุณรักเขาไม่มากพออะสมมติว่าเช่นคุณคุณเห็นศิลปินคนเนี้ยเป็นศิลปินระดับโลกเลยนะ แต่ถ้าคุณเห็นหน้าปกคลิปแล้วคุณไม่กดเข้าไปอ่ะแปลว่าคุณก็รักเขาไม่มากพอเลย ถูกปะแต่ถ้าสมมติว่าทุกวันนี้เราเห็นคลิปที่เป็นศิลปินที่เรารักและเราสามารถกดเข้าไปได้ทุกคลิป และรู้กันเลยว่าเราต้องไปสร้างยอดวิวหรือไปสร้างรายได้ให้คลิปนั้นโดยการที่ดูให้จนถึงกี่นาทีกี่นาทีถึงจะขึ้นยอดวิวถึงจะนับวิวถึงจะอะไรอย่างเงี้ยวัฒนธรรมการทำวิวหรืออะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนรับรู้กันได้เลย วันนั้นเล่าประสบการณ์ส่วนตัวที่ไป เวทีหมอลำแล้วไปเจอน้องนะคะว่าที่ตะวันนา แม่หักเปิดคลิปฉันดูฉันก็คิดว่าเขาก็เข้าไปเปิดเฉยๆเขาดูคลิปฉันจนจบพร้อมกับหันบอกว่าดูจนจบแล้วนะได้ยอดแล้ว โธ่ นี่คือสิ่งที่ฉันได้ยินจากผู้ใหญ่อายุคุลีค่ะ คุลีแล้วก็บอกว่ากระติ๊บอย่าลืมมาดูให้แม่นะมาดูให้จบด้วยเหมือนกันนะอะไรเงี้ยคือมันเป็นแบบมันเป็นความมหัศจรรย์มากๆเลยที่ เราก็ไม่คิดเนาะว่า เราจะคุยกันเรื่องการ support ศิลปินด้วยด้วยการช่วยกันสร้างยอดให้ศิลปินอะสร้างยอดวิวให้ศิลปินเพราะนั่นเพราะเรารักเขามากพอที่เราจะใช้เวลาของเราในการที่จะเสียไปกับเขาถึงแม้ว่าใครก็ตามทำคลิปน้องอุ๋งอิงทุกคนก็จะได้ยอดใครที่ทำคลิปอุ๋งอิงแล้วทุกคนก็จะมียอดวิวเพราะนี่คือศิลปินที่มีแฟนคลับตาม support มากจริงๆแล้วก็พวกเรารักอุ๋งอิงมากพอที่จะดูคลิปเขา แม้ว่าใครจะเล่าก็ตาม ขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ยังรักช่องหนูแล้วก็ยังแบบศรัทธาช่วงนี้ขออนุญาตแวบไปทำคอนเทนต์โปงลางให้กับเด็กศิลปวัฒนธรรมกันแป๊บหนึ่งหน้าฟีดก็น่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับโปงลางหมอลำอะไรเงี้ยค่ะแต่ด้วยความเป็นคนรักคนอีสานนะคะก็เลยอยากจะ support วงการนี้จริงๆเดี๋ยวคลิปอุ๋งอิ๋งหลังจากวงการโปงลางจบสามวันเดี๋ยวจะเยอะกลับมาเยอะเหมือนเดิมอีกแน่นอนพ่อฮักแม่ฮักรอหนูกันสักแป๊บหนึ่งนะคะโอเคขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย